เดี๋ยวบางคนเห็นชื่อคลิปบอกอะไรวะมึงเล่นอีกแล้วเหรอมึง part ที่แล้วมึงหลอนกูยังไม่จุใจอีกเหรอฮะ ก็มันยังทำ map ใหม่ออกมาเรื่อยๆอะครับผมนะครับ มันไม่เล่นก็ไม่ได้ครับกล้าทำมากูก็กล้าเล่นนะครับ หันหลังเข้าลิฟต์ก่อนทำใจครับทำใจ ปิดไฟ <laughs> เชื่อไหมว่าถ้านับ1ถึง7แล้วหันหลังกลับไปเนี่ยอีผอมแม่งโผล่มาข้างหน้าแน่นอนครับเชื่อไหมครับ ไม่เชื่อครับฉะนั้น1ถึง7ถึง7อู้ไม่มีครับไม่มี แต่คนอย่างเราอ่ะ คิดว่ากูจะกลัวเหรอ เฮ้ยนี่อะไรวะอ๋อกด spacebar มันจะทิ้งไอ้นั่นลงไปครับเพื่ออะไรวะกันหลงทางเหรอวะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแล้วเว้ยให้รู้ไว้ซะเลย ยิ่งเงียบกูยิ่งคุ้นยิ่งมืดกูยิ่งชิน <laughs> ถ้ามึงรู้ประวัติกูแล้วมึงจะหนาวเฮ้ยจมูกกูเนี่ย ดมกลิ่นได้ไกลเป็นกิโล หูกูนี่เหมือนตาที่สาม มือเว้ยลูกคำแม่นยำไม่เคยพลาดเมื่อไหร่จะมาเว้ยวันนี้เราจะตามหาอีผอมแมนกันดีกว่านะครับเราจะไม่ quest หลักเราจะไม่ใช่หากระดาษครับเราทิ้งนี่ไว้ก่อนเราจะไม่หากระดาษครับเราจะตามหาอีผอมแมนครับนะฮะต้องแก้แค้นครับ ตอนนี้ยังไม่เจอครับไว้เจอแล้วจะทำอะไรอีกทีนึงก็อีกเรื่องนึงครับ นะฮะ ทิ้งไว้ครับกันหลงครับกันหลง หลงปังตึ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 งหลงเราตึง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 ปงชิงปังกุ้งกินกุ้งกับซาลาเปาเอ้ยปิดไฟปิดไฟปิดไฟจะช่วยให้การมองเห็นลดน้อยลงครับทำให้เราหากระดาษได้ ก็ เจ็ด เก็บก่อนครับ นะครับถึงแม้จะไม่ใช่ quest หลักก็ตามแต่เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับก็เก็บไว้ไงเก็บเพื่อให้มันรีบโผล่มาเฮ้ย อะไรวะ <laughs> ใครวะ เฮ้ย ถึงผมจะไม่รู้จักเขานะครับแต่ว่า เขาน่าจะเป็นคนที่ cast เกมเหมือนกันนะครับสัญชาตญาณมันบอกอย่างนั้น ให้รู้ไว้ซะเลย ท่านี้ เรากำลังเดินหา Slender Man นะครับเราไม่ได้หากระดาษเลยนะครับ เฮ้ยรูปภาพ ข้างหลัง เดี๋ยวเราทิ้งตรงนี้ไว้ครับเพื่อให้รู้ว่าเราเดินผ่านมาแล้ว เฮ้ยกระดาษ เฮ้ยนั่นห้องอะไรห้องไฟ ห้องไฟ นี่ครับกระดาษครับ2แผ่นแล้ว อีผอมแมนมันน่าจะโผล่มาแล้วนะครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยพูดถึงก็เจอเลย เฮ้ยหายไปแล้วหายไปแล้ว เฮ้ยเราเจอมันเราจะเข้าไปแก้แค้นไม่ใช่เหรอเฮ้ยแต่เรายังไม่บอกเลยว่าเจออะไรจะทำอะไรเฮ้ยซ้ายโอ้โห ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลยPewDiePie was here PewDiePie อยู่ที่นี่เหรอโอ้โหดักทางออก เก็บก่อนจับ โอ้โหยังอยู่ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมเจอทางตันครับ ทางตันครับพร้อมกับอีผอมยืนอยู่ตรงนั้นครับ แขนมันยาวไกลหลายกิโลครับ เฮ้ยคิดว่ากูจะกลัวเหรอเฮ้ยหายไปแล้วเชนหายไปแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้ว หายไปไหนวะ เฮ้ย ได้ข่าวมาว่าถ้าเกิดเราเห็นมันแล้วเนี่ยเราจะมีอันเป็นไปแน่นอนครับยังไงก็ไม่ผ่าน นะครับ ฉะนั้น แม่งห้องเดิม อัน <coughs> นี้เราเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปทางเดิมเพราะว่ามันไม่น่าจะไปที่อื่นได้แล้วครับโอ้ยแม่งถ้าเจอตรงนี้นี่หนีไม่ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรโหหนีไม่ได้ไม่เป็นไรเมื่อกี้นี้โห เจอทางตันอย่างเงี้ยยังออกมาได้ครับ แหมโปรซะอย่าง ขังเขาไม่ได้จริงๆเลยคนคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยแต่คนอย่างเราอ่ะ เดินมาเจอ คนนี้ต่อครับแล้วก็เมื่อกี้เรายังไม่ได้เลี้ยวขวาตรงนี้ นะครับ กูหามึงอยู่เนี่ยไอ้ผอมโผล่มาที่ คิดว่ากูจะกลัวเหรอ ทางขวา ไม่มีครับไม่มีครับ ไอเสียงโอ้ยเสียงระฆังโอ้โห ระฆัง ระฆัง มาข้างหลังเบยมาข้างหลังเบย เฮ้ยแล้วตะกูทำไมต้องเดินมากลับมาทางที่กูทิ้งไอ้นั่นไว้มาด้วยวะ มันทางเดิมไม่ใช่เหรอ ทางเดิม แต่เราจะพลาดกระดาษไปครับ ทางนี้ไม่มีครับ ไม่มีกระดาษครับ ทางขวา ซ้าย รู้ว่าทำไมมันต้องทำห้องให้มันมีหลายๆห้องเงี้ยแม่ง เวลาเราหันทีมุมอับมันเยอะครับ ดูมุมดูขอบจอนี่ก็เป็นสีดำครับทำให้เรามองเห็นได้ยากขึ้น โอ้โห แม่งเห็นได้ยากเห็นได้ยากแต่กูเห็นมึงง่ายจังเลยผอมเนี่ยฮะฮะ ยังอยู่วะไม่กล้าหัน <laughs> ไม่กล้าหัน ไม่กล้าหัน ไม่กล้าหันครับผม เฮ้ยภูมิต้านทานกูเยอะแล้วนะเว้ยให้รู้ไว้ซะเลย ให้รู้ไว้ซะเลย ยิ่งมืดกูยิ่งชินนะเว้ยอีผอม ใครจะไปกลัวมึง ทุกคนที่โชว์ที่แชร์ภาพมึงอ่ะก็เพื่อเอามึงมาล้อเล่น มึงมันเป็นคนไม่มีหน้ามีตาในสังคม <laughs> เขาก็เลยเอามึงมาประจานไง นะ แขนมึงก็พิกลพิการมีเยอะกว่าคนอื่นเขา มียาวกว่าคนอื่นเขาด้วยโอ้โห สูทมึงอ่ะมึงไปเช่ามาใช่ไหม ฮะ กระดาษครับกระดาษเจอแล้วครับ save me save me มึงยังไม่ขอให้กู save me อีกเหรอฮะกู save ตัวเองนี่กูยังไม่รอดเลยเนี่ยให้กู save เฮ้ย เอ้า นี่มันตรงลิฟต์ เฮ้ย ทำไมมีตรงนี้วะ ตอนแรกมาไม่เห็นมีเลย can hide can run can run can hide can hide กูไม่เถียงเดี๋ยวกู can run นะครับ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยจิบหายแล้วไป แม่งเอ้ย ทางไหนดีวะ เฮ้ยแม่ง วิ่งไอ้นั่นหมดยังวะไอ้ที่ นี่วิ่งมาที่เดิม นะครับเฮ้ยอู้ อ้าว <laughs> อีผอม อีผอม อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้เราเดินผ่านป่า ระหว่างอะไรอยู่เนี่ย อะไรวะ ที่หนึ่งที่ โนวันไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดปางตายของกูเลย นะครับแล้วก็เจอผู้ชายใส่สูท ตัวใหญ่ ตัวสูงมี6แขน นะครับ โอ้ มึงให้กูเก็บกระดาษพวกนี้นะ เอาใหม่เอาใหม่เรา แก้แค้นดีกว่าครับแก้แค้นครับแก้แค้น อย่าให้กูรู้นะเว้ยมึงซื้อสูทมาจากไหนอ่ะ ฮะ อย่าให้กูรู้นะมึง รู้มึงเป็นเรื่อง กูจะไปถามเขาว่าเท่าไหร่แม่งสวยดีแม่งมีสูทแขนยาวไว้ใส่ด้วยโอ้ สูทสูงๆงั้นแม่งทำให้ใครใส่วะ ฮะ มีแต่มึงที่ซื้อใช่ไหมกูว่ามึงไปสั่งตัดมาแน่เลย นะ บอกกูด้วยว่ามึงสั่งตัดที่ไหน เฮ้ย นะครับคราวนี้เราจะไม่เก็บกระดาษแล้วครับเราจะตามหาแม่งแล้วนะครับไม่ได้ต้องเคลียร์ ปัญหาทางด้านธุรกิจครับ มันโกงชาติบ้านเมืองครับไปเอาสูตร สูตรที่ยาวกว่าคนอื่นเขามาครับ มันไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรา หรือว่าต้องหากระดาษก่อนวะ หากระดาษปุ๊บครับมันจะโผล่มา ชัวร์ยังไงสรุปกูต้องเก็บกระดาษอยู่ดีใช่ปะ เฮ้ยในตู้ในห้องแทงน้ำนี่ มีอยู่อันนึงจำได้ อ้าว เฮ้ยทำไมไม่มีวะ ไอห้องนี้เดี๋ยวไปห้อง PewDiePie ดีกว่าครับ <laughs> นะครับไปห้อง PewDiePie ครับมีโอกาสเจอสูงครับ นะครับตำนานเขาไปกันฉะนั้นเราต้องไปเป็นตำนานกับเขาด้วยครับ เฮ้ย ครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธ ออกเดินทางไปสุดฟ้า เขาหวังที่จะตามหา ยอดวิชาที่หายไปนี่ที่หายไป นะครับ อีผอมมึงยังไม่มาเลย มึงไม่มาตามนัดเหรอเฮ้ย โอ้ นี่ครับ นี่ครับ PewDiePie ครับ PewDiePie was here ครับ ฉะนั้นเก็บ coming for you ซะด้วย สรุปมึงต้องมาไม่มาไม่ได้ครับ มึงต้องมา มึงต้องมา มา มึงมา โทเฟส มันต้องเป็นทับทิมมลิกาแน่ๆครับ ปิดไฟก่อนครับ รอเป้า โอ้ เดี๋ยวเราสลักชื่อ สลักชื่อครับ สลักแม่งเอ้ย กูสลักดิจิตอลนี่แหละ มึง กองไฟเป็นลูกเสือครับ เดี๋ยวเราแปะไอ้นี่ไว้ครับ บูชายันนะ บูชายันนะครับ เผื่อมันจะมาทำพิธีครับ นะครับ ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณ นะครับ ท้าทายดวงวิญญาณครับ ไม่มาสักทีวะ กูรอมึงอยู่วะเนี่ย นะ หรือว่า เราต้องหันหลังวะ โอเค คราวนี้เราจะนั่งนับ1 ถึง 7ครับ 1 2 3 4 5 6 7หันอู้ ยังไม่มาอีกครับ ไม่มาตามนัดครับ หรือว่า อุ้ยอุ้ย มึงมาแล้ว มึงมาแล้ว มึงโดนกูนอแรด นอแรด อ้าว มึงไม่เปิดโอกาสให้กูนอแรดมึงเลย เฮ้ย เก็บได้2บรรทัด โอ้ โอ้ เกมอะไรไร้สาระ ไม่น่าเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวภาคต่อไปมากูเล่นดี <laughs> นะครับ ฉะนั้นวันนี้ขอลาไปก่อน เจอปืน See you again yesterday.